สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการระบายสีบรรยากาศของผลงานนะคะ โดยเราก็จะมาเริ่มที่การใช้พู่กันนะคะ เพ่ยๆวันนี้ก็ลองใช้พู่กันนะคะ ใช้สีทองนะคะ ในการวาดเม็ดกลมๆนะคะ เพื่อสร้างความรู้สึกเหมือนกับว่าวาวๆนะคะ เงาๆให้กับผลงานค่ะ โดยสีอันนี้นะคะ ก็ทุกคนสามารถที่จะใช้สีอะไรได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ให้เข้ากับผลงานของตัวเองค่ะ ในนี้เพ่ยๆก็ลองใช้สีทองเนาะ ระบายเป็นเม็ดกลมๆนะคะ ให้มันดูเหลือบๆนิดนึงนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถลองฝึกใช้พู่กันไปเล็กๆนะคะ แล้วก็จุ่มสีบางๆนิดเดียวนะคะ ลองแต้มๆ เหมือนกับว่าฝึกระบายจากผลงาน ทีละเล็กทีละน้อยอะค่ะ ค่อยๆผสมผสานไปนะคะ ในการระบายที่เราใช้สีไม้เป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้ฝึกจับพู่กันบ่อยๆนะคะ ใช้แต้มๆระบายเล็กๆนิดนึงนะคะ ก็จะเคยชินกับการใช้พู่กันนะคะ เพ่ยๆก็อยากให้ทุกคนได้ลองอะไรหลายๆแบบเนาะ เดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งเราสามารถที่จะต่อยอดไปทำใน เอ่อ การใช้สีน้ำหรือว่าการใช้สีน้ำในการ เอ่อ ตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมที่มันมากกว่าเม็ดกลมๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ตอนนี้เพ่ยๆก็มาใช้สีไม้นะคะ ในการระบายแถบๆเนาะ ซึ่งแบบจะค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ สามารถที่จะระบายสีเต็มพื้นที่ไปเลยก็ได้เนาะ สำหรับถ้า ถ้าแบบว่ารู้สึกว่ามันช่องเล็กเกินไปก็ อาจจะระบายสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นสีเดียวกัน แล้วก็โดยตัวเส้นเนี่ยเป็นลวดลายแทน หรือจะระบายแบบเพ่ยๆก็ได้นะคะ คือมันจะเล็กนิดนึงเราก็ระบายไปตามทางตรงของรูปแบบ ในตรงที่จะถึงปลายๆที่มันเล็กอะ่ะ เราก็ยกมือขึ้นนิดนึงอะค่ะ เหมือนกับว่าลงน้ำหนักปุ๊บสะบัดสะบัดตรงปลายเนี่ยเราไม่ต้องลงน้ำหนักเต็มอะค่ะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เหมือนกับว่าขอบมันเล็กลงเรื่อยๆอะค่ะ เราใช้วิธีสะบัดปลายดินสอนิดนึงนะคะ ตรงส่วนนี้ทุกคนก็อาจจะดูวิธีการไปก่อน แล้วก็ไปต่อยอดลองทำในแบบที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครสนุกกับสีน้ำเนาะ ก็สามารถลงสีน้ำเป็นสามเหลี่ยมได้เลย หรือว่าค่อยๆฝึกใช้เหมือนกับวิธีเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆแต้มลงเนื้อสีไปนิดนึงแล้วเกลี่ยๆให้เต็มพื้นที่ในทางยาวๆนี้ก็ได้นะคะ ตรงส่วนนี้เพ่ยๆก็จะใช้ เอ่อ สีเขียวนะคะ มาสร้างบรรยากาศเนาะ ผสมกับสีทองทอง สีทองทองเนาะ ให้มันดูวาวๆใน ในผลงานนะคะ ดูเหมือนกับว่ามันดู เอ่อ มีหิมะปกคลุมนะคะ เพ่ยๆรู้สึกว่าอยากให้มันดูเหมือนกับละมุนละมุนนิดนึงค่ะ ก็เลยใช้สีทองมาร่วมระบายอยู่ในตัว เอ่อ ธงอันนี้นะคะ จะดูแล้วมันเหมือนกับกลืนๆกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าอยากที่จะให้มันเป็นธงที่ดูชัดเจนเลย ก็อาจจะระบายสีเข้มๆลงไปบนตัววงกลมในธงอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยเก็บรายละเอียดมันก็จะได้ออกมาในอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เพราะสำหรับเพ่ยๆรู้สึกว่าในผลงานนี้สีค่อนข้างที่จะแน่นและจัดและในตัวผลงานในตัวส่วนของการสร้างบรรยากาศเนี่ยเพ่ยๆก็อยากจะให้มันดูละมุนละมุน แล้วก็มี หิมะสีแบบทองทองวาวๆเนี่ยกระจายอยู่ในพื้นผิวของของพื้นที่ของรูปภาพนะคะ เป็นบรรยากาศของภาพเนี่ย เพ่ยๆก็อยากให้มันดูเหมือนกับว่า ละมุนละมุนก็จะมาใช้สีเขียวเนาะ สีตกแต่งรอบๆตัวหิมะสีทองอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับในส่วนของบรรยากาศของภาพนะคะ ทุกคนสามารถระบายได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ให้เข้ากับรูปแบบผลงานของตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะได้ผลงานน่ารักน่ารักที่เป็นไอศครีมในธีมคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วค่ะ